สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ ดูดวงประจำสัปดาห์กันค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกร คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ค่ะ ก็อ้นจับไพ่ใบแรกนะ ได้กษัตริย์ถือเหรียญค่ะแล้วก็ด้านล่างของกษัตริย์ถือเหรียญนะคะ เป็นตำแหน่งพื้นฐานของการส่งเสริมดวงชะตานะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเดอะซันขึ้นมานะดูรุ่งโรจน์นะ สว่างสดใส ยังไม่พอนะ ไพ่เหรียญยังสวยมากเลย ก็ยังมีอัศวินถือเหรียญ แล้วก็มีราชินีถือเหรียญ ขึ้นมาอีกด้วยนะ ดูโดดเด่นงดงาม แต่อ้นว่าเป็นไม่ว่าเรื่องร้ายๆหนักหนาสาหัสอะไรจะเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้ ถ้าหากว่าจบด้วยเหรียญแปลว่ามีตังค์ <laughs> อันนี้เป็นเป็นทริคการดูไพ่ง่ายๆของอ้น แสดงว่าคุณได้ไปต่อ อ่า เรื่องแรกก่อนเลยที่อยากจะถ่ายนะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่ เป็นตัวเองอะไพ่ตัวตนตัวเองเป็นกษัตริย์ถือเหรียญนะคะ เขาบอกว่ากษัตริย์ถือเหรียญเนี่ยนะคะ มีความสามารถในการบริหารจัดการเรื่องเงินทอง แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นเพราะผู้ใหญ่ผลักดัน เพราะจะเห็นว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งของเจ้านายด้วยนะคะ บางทีเจ้านายก็รอประเมิน เลื่อนเงินเดือน บางคนได้เลื่อนแล้ว บางคนรอนะคะ บางคนรอให้อ่ารอเงินเดือนใหม่ รอหน้าที่ใหม่ที่จะเข้าไปรับช่วงต่อ จากใครสักคนมา ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม อ่า The Sun ขึ้นอยู่ข้างล่าง แล้วมันเป็นพื้นฐานของการส่งเสริมดวงชะตาที่อ้นบอกเนี่ย ดังนั้นค่ะ การ ดูแลบุคลิกภาพตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ อ่า การการ present อะไรต่างๆเนี่ย The Sun เนี่ยมันเป็นความสว่างกระจ่างสดใสใช่ไหม มันต้องโชว์ มันต้องแสดงออกไป มันต้องแบบกระจ่างเคลียร์ โดดเด่นด้วย เวลาจะ present อะไรนะ เสื้อผ้าหน้าผมเป็นเรื่องจำเป็น บุคลิกภาพเป็นเรื่องจำเป็นนะ ดูแลนิดนึง บุคลิกภาพที่ภูมิฐานน่าเชื่อถือนะคะ จะทำให้คุณมีชัยชนะ เออ จะถามว่าเกี่ยวกันด้วยเหรอ จริงๆมันมันก็เกี่ยวมากแหละในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เครดิตที่ดีด้วยค่ะ The Sun หมายถึงเรื่องของเครดิตเกียรติยศชื่อเสียงที่มีมาแต่หนหลัง จะทำให้ได้รับการยอมรับในฝีมือในการทำงาน ถามว่าเคยประสบความสำเร็จมาแล้ว จนเป็นที่ยอมรับมาแล้ว แล้ววันนี้มันดูเหมือนเหนื่อยๆดูไม่พอใจกับสิ่งที่กำลังได้รับสิ่งที่กำลังจะลงไปทำนะคะแล้วก็มีเรื่องของความท้อแท้เสียใจที่จะหันหลังเดินออกมา อ้นดูทั้งไพ่แปดถ้วยกับเก้าไม้เท้าเนี่ย ส่วนมากเวลาที่ได้แปดถ้วยกับเก้าไม้เท้าขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเป็นคนที่มีความคิดแล้วว่าอยากจะลาออกจากงาน เออ มันเป็นภาพเหนื่อยภาพท้อภาพการจัดการอะไรบางอย่างที่ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที การจัดการงานที่ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที เราก็ไม่พอใจด้วย เห็นไหม ได้ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมา ไม่ชอบอะเราก็เราเองเราก็ไม่พอใจในในสิ่งที่มันดำเนินไปอยู่ตอนนี้นะคะ อ้าวเดทขึ้นอีกนะเห็นไหมก็ ก็มีแวว มีแววว่าคิดว่าจะจะลาออก เอ้ยอ้นจะบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้ไพ่มันเชียร์ว่า ก็ ที่เก่าอาจจะหมด passion หมดแรงบันดาลใจ หมดความหลงไหลใฝ่ฝันแบบลุ่มหลงในเรื่องของการงานไปแล้วอะ มันทำไปจนมันซ้ำๆมันจำเจมันอยู่มือแล้วไม่ใช่ว่าไม่ดีเพราะยังถือเงินยังถือเหรียญอยู่เลย อ่าไม่ใช่ว่าเงินทองไม่ดีแต่เราผิดหวังกับสิ่งที่อาจจะเป็นเจ้านายนะเขารับปากว่าเขาจะให้เราแล้วเขาก็ไม่ให้ตามสัญญิงสัญญาหรือ อาจจะเป็นเรื่องของงานเราเองเนี่ยที่มีไอเดียมีความสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอยากจะทำอะไรใหม่ๆแต่ทำไม่ได้ตามที่ตัวเองคิดอ่า เดทเป็นตัวช่วยของปัญหาค่ะในในไพ่นะ ก็ โอกาสน้อยนะที่ว่าคุณจะตกงานเนาะแต่ว่าคนที่จะลาออกได้นะคะก็ต้องดูพื้นฐานของตัวเองด้วยว่า เงินพอไหมถ้าหากว่าเอ่อออกมาแล้วรับความเสี่ยงได้ไหมนะคะวันนี้เนี่ยฝีมือคุณบุคลิกภาพคุณอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำให้คุณตกงานหรอกคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานค่ะ จะได้งานได้ช่องทางการทำมาหากินถ้ายิ่งเป็นบริษัทของชาวต่างชาตินะเจ้านายเป็นชาวต่างชาติยิ่งดียิ่งถูกโฉลกเลยดูจาก ราชาถือเหรียญแล้วก็เดทด้วยซึ่งหมายถึงเรื่องของชาวต่างชาตินะหรือการได้ไปทำงานแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนพลัดพรากจากไกลไปจากไกลจากคนรักจากไกลจากบ้านเรือนจากไกลจาก ที่อยู่ที่เราอยู่ซ้ำๆเดิมๆนี่แหละนะคะจะได้เดินทางไกลไปในเรื่องของการงานสองไม้เท้าก็ด้วยนะคะจะได้เดินทางไกลได้ไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังวนๆอยู่ในเมืองไทยมีงานใหญ่มีงานหนักรออยู่ข้างหน้านะคะก้าวไม้เท้าใหญ่และหนักจนงงอ่ะ งงไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วก็ อ้นว่ามันเป็นงานในเชิงปริมาณที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนคุณไม่รู้ว่าคุณจะจัดการมันได้อย่างไรนะคะ เอ่อ อย่างไรก็ตามไพ่เดินทางมันขึ้นเยอะไปเมืองนอกในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ถือว่าเป็น เป็นโอกาสที่ดีอยู่นะคะ เป็นโอกาสที่น่าไปนะ แล้วก็ เอ่อ ไปแล้วก็ ไปแล้วก็กลับมาเนี่ย ให้จัดการงาน จัดระบบระเบียบงานแล้วเวลา เออ บริหารเวลาและบริหารงานให้ดีๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าการเดินทางครั้งเนี้ยนะคะ ถ้าคุณบริหารไม่ดีเนี่ย กลับมางานมันจะทับเข้าใส่ตัว มึนน่ะ อย่างที่มันบอกมึนงงไปหมดอะ ถ้าเดินทางไปก็ไม่น่าจะเดินทางไปเที่ยว เดินทางไปเพราะเรื่องงาน เดินทางไปพบชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ ก็จะเป็นการเดินทางไกลด้วย อ้าว ถ้าถามว่าเดินทางไกลแล้วไปสมัครงานต่างประเทศอย่างเงี้ยได้ไหมได้ มีเกณฑ์ได้นะสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะ ตำแหน่งก็จะสูงขึ้นดีขึ้นเนี่ยอ้นบอกไปแล้วหรือเปล่า ทำงาน แต่ทีนี้งานการเนี่ยมันช้านะคะ มันจะมีเรื่องที่ งานช้า งานผิดลู่ผิดทาง ต้องปรับเปลี่ยนแผนใหม่ อาจจะต้องล้มล้างสิ่งที่ทำอยู่เดิมๆ บางคนมันล้มไม่ได้นะ เปลี่ยนบริษัทมันซะเลย อันนี้ก็จากไป มันเป็นไพ่จากไปอ่ะ จากสถานที่จากสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปเดินทางไปต่างประเทศนะ คุณก็จะได้ย้ายงาน เออ อยู่ที่ว่าคุณอยากอะไร บางคนแบบงานเก่าดีอยู่แล้ว โอ้ยอย่าให้ถูกบีบจนถึงขนาดต้องย้ายไปเลย ก็ เดินทางค่ะ เดินทางไกลสักนิดนึงไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่า ถ้าเดินทางไกลไปแล้วมันก็ถือว่าใช้ไพ่พลังงานร้ายๆ อีกอย่างหนึ่งเดนมันขึ้นมาเป็นตัวช่วยของปัญหา คุณควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องชีวิตเลือดเนื้อและความตายเนาะ อ่า ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะ สภากาชาดอย่างนี้เป็นต้นนะ อะไรก็ได้ที่เป็นกุศลนะ ไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างนี้ก็ได้ค่ะ หากว่าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ คิดที่จะขยับขยายงานนะคะ ควรที่จะติดต่อกับชาวต่างชาติต่างแดนด้วยนะ ให้เขามาเป็นคู่ค้าหุ้นส่วนอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่า ธุรกิจการงานจะได้เดินไปได้เป็นอย่างดี วันนี้คุณยังไม่พอใจในผลกำไรที่ได้ ไม่พอใจในเรื่องของผลประกอบการน่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณทำมาเป็นเรื่องของเครดิต เป็นเรื่องของฝีมือนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของคุณภาพสินค้า ซึ่งได้รับการบอกต่อๆกันไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวในระยะยาวนะคะ แล้วก็ถ้าในระยะสั้นในตอนนี้มันเป็นเรื่องความวุ่นวายการลงทุนเพิ่มงานหนักงานเหนื่อยเท่านั้นเองก็อย่าไปกลัวมันนะ เพราะว่าก็ยังมีทุนที่จะให้ลง กังวลบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักจะบอกว่าใช้เวลาให้ช้านิดนึง รู้ว่าแบบมีเรื่องมีเรื่องต่างๆที่จะต้องจัดการอยู่ล้นมือนะคะ แต่ว่าการเพ่งความสนใจวุ่นวายอยู่แต่กับเรื่องการงานที่มันมากเกินไป ความรักความสัมพันธ์มันเสียหาย ถ้าถ้าเป็นคนโสดนะ ไม่เป็นไรเลย ทุ่มไปกับงานให้เต็มที่เลย ยังไม่ต้องมีความรัก เพราะวันนี้ตัวเลือกที่เข้ามาไม่พอใจ ไม่พอใจอะไรสักอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนมีคู่นะคะ อย่าอย่าเพ่งความสนใจไปที่เงินมากจนเกินไปจนลืม คนที่ผลักดันหรือเป็นกำลังใจให้เราอยู่ข้างๆด้วยนะคะ ใช้ชีวิตให้ช้าลงอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตรวจสอบดูให้มั่นคงให้มั่นใจนะ ก่อนที่จะปรึกษาแฟนบ้างก็ได้ ปรึกษาหรือพูดหรือเล่าให้เขาฟังบ้างก็ได้ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย การเล่าเรื่องที่มันเหน็ดเหนื่อยคับอกคับใจอยู่มันจะได้แชร์ทุกสุขกันนะคะ กับคู่ครองคนรักนะ พูดคุยเรื่องเรื่องเงินเงินทองทอง การใช้จ่ายภายในบ้านอะไรแบบนี้นะคะ แชร์กันในเรื่องพวกนี้บ้าง จะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะ สุดท้ายอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะ ถ้ากับเรื่องความรักนะช้าลงบ้างนะคะ ช้าลงบ้างจึงจะทำให้ความรักเนี่ยกลับมาดีกระจ่างสดใสค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ กด subscribe เอาไว้ที่ Channel ตำหนักดวงค่ะ แล้วก็อ้นมีเพจที่ชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะ ไปติดตามข่าวสารของอ้นกันได้ที่นั่นนะคะ บางทีก็มีไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ บางทีก็จะมี ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่างๆนะ ทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนใครที่จะมาดูดวงกันส่วนตัวนะคะ หากไม่เดือดร้อนในเรื่องของกำลังทรัพย์นะ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y ค่ะ ก็คลิปนี้นะคะ ลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกคนมีความสุข โชคดี สวัสดีค่ะ